สวัสดีค่ะพาเพื่อนๆมาดู ดอกไม้หน้าบ้านนะคะ ปีนี้ดอกไม้หน้าบ้านสวยนะคะปีที่แล้วไม่สวยนะคะ ปีนี้ดอกไม้สวยมากเลย นะคะ ให้พาเพื่อนๆมาดู พอเขาบานเต็มที่แล้วเขาก็จะ คือเหมือนกิ่งมันหนักอ่ะมันจะโน้มลงไปอยู่ ข้างล่างหมดเลยค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันไปกองอยู่กับพื้น นะคะ นี่ดอกไฮเดรนเยีย นะคะที่เอปลูกเอาไว้ ปลูกไว้ จริงๆเราเอาแค่2กอก็พอเราปลูกสีฟ้า3กอไง แล้วก็ปลูกสีแดงที่ลุงฮันให้วันเกิดอีกกอหนึ่งเป็น5กอ ก็เลย เป็น4กอสิ ปลูกสีฟ้า3สีแดง1สีชมพู ทีนี้ มันก็เลยเป็น4กอแน่นไปหน่อยนะคะ พอแน่นมาปีนี้สวยนะคะ เวลาเพื่อนๆจะตัดใส่แจกันนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำไม่ให้ตัด เอาแบบนี้ใส่นะคะ เนี่ยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยตัดนะวันเดียวเหี่ยวนะ อะไรแบบเนี้ยถ้ามันมีสีฟ้าสีครีมครีมอย่างนี้ไม่ตัดนะคะ ห้ามตัดนะคะเอาดอกที่มันบานเต็มที่ก่อน เดี๋ยวจะบอกนะคะเนี่ยดอกประมาณ เนี่ยคือบานเต็มที่แล้วบานเต็มที่มันก็จะประมาณนี้ นี่ก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะคะคือบานเต็มที่เดี๋ยวจะบอกนะคะมันจะบานประมาณนี้ค่ะ เนี่ย บานประมาณดอกสีชมพูเนี่ยค่ะ เนี่ยดอกสีชมพูเนี่ยคือเขาบานเต็มที่แล้วพอเราไปตัดแจใส่แจกันปุ๊บเขาจะไม่เหี่ยวนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไปตัดสเต็ปนี้ไปใส่แจกัน หรือสเต็ปแบบนี้ยังเหี่ยวอยู่นะคะต้องเลือกให้ดีนะเวลาตัดเอาไปใส่แจกัน นะคะ ต้องเอาสเต็ปนี่เอ๋ตัดเอาไปใส่เยอะแล้ววันก่อนลูกสาวลุงฮันมาก็เอาไปตั้งกำเริ่มเลยคือตัดเขาตัดเอาไปใส่แจกันนี่ถ้าซื้อแพงมากเลยนะคะถ้าซื้อเนี่ย มันจะแพงนะคะ มันจะแพงมากเลยเดี๋ยวเดินไปดูฝั่งโน้นหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเหมือนเดิม นะคะฝั่งนี้ก็ นี่ก็จะเหมือนเดิม นี่ถ้าเอาไปตัดใส่แจกันก็ ประมาณนี้ เนี่ย ประมาณนี้ให้มันออกใบ ออกอย่างเงี้ยกำลังดี นะคะ อย่าไปตัดที่มันมีใบแบบนี้อยู่นะ มันเหี่ยว เหี่ยวทันทีเลยเนี่ยใบเนี้ยตัดได้เนี่ยใบเนี้ย ไม่ใช่ว่ามันบานอย่างนี้แล้วตัดแล้วมันจะไม่เหี่ยวนะ เนี่ยให้มันบานเต็มที่แบบนี้เนี่ย มันถึงจะไม่เหี่ยวนะคะถ้ามันบานแบบไอ้เจ้านี้เหี่ยววันนี้ตัดไปก็ยังมีบางอันที่เหี่ยว นะคะ เนี่ยฝั่งนี้มันก็จะโน้มลงมาดิน โน้มลงมาเพื่อมันหนักนะคะพอมันหนักแล้วมันก็จะโน้มลงมา พอมันหนักแล้วมันก็จะโน้มลงมา นะคะ นี่ค่ะ เอตัดใบเอตัดเอสวยๆออกไปเยอะแล้วค่ะ นี่ก็ เหลือพอสมควรนะคะ เหลือ ก็คือเหลือสวยๆอยู่ แต่ว่ามันกอมันไม่ใหญ่ คือพุ่มมันไม่ใหญ่ไง ก็เหลืออยู่บ้างแหละ พุ่มมันไม่ใหญ่ไง ที่เอตัดไปใส่แจกันนะพุ่มใหญ่เท่านี้กว้างมา เท่ามือเอเนี่ย กว้างนะคะ ปีนี้มันได้ คือมันได้ฝนตกดีด้วยอะไรด้วยไง มันก็เลย ค่อยยังชั่วนิดหน่อยนะคะ ว่าเขา เนี่ยสวยมากเลยนะคะเนี่ย เป็นโกตอนสมัยมาใหม่ๆนะ เอก็เดิน ช่วงนี้ที่ไรก็ชอบเดินถ่ายดอกไฮเดรนเยีย ถ่ายนี่แหละที่เต่าพอของตัวเองมีแล้ว ไม่ต้องเดินถ่ายที่ไหนหรอก นะคะ เอาดูของตัวเองก็ ชื่นใจนะ ลุงฮันเขาก็ชอบนะคะ ยังบอกว่าดีเอปลูกต้นไม้ขึ้นปลูกอะไรขึ้นหมด นะคะ มันขึ้นนะ บอก ก็เราปลูกมันก็ขึ้น เราดูแล เราปลูกมันก็ขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ดูแล ถ้าเรา อะไรมันก็จะไม่ขึ้นนะคะ ถ้าเราดูแลมันดีๆ มันก็ขึ้นทุกอย่างนั่นแหละ นะเนี่ย น้ำหนักไปโนกองเอ็งแมง อยู่กับพื้น เนี่ย เดี๋ยวไปดูในทางนู้นกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สวน ไอ้นี่ของเรา ไอ้ตัวนั้นของเราไม่รู้ยังรอดอยู่หรือเปล่า สวนผักเอตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นสวนผักเอเหมือนเดิม อันนี้ต้นไฮเดรนเยียรุ่นพ่อตานะคะ พ่อตาให้ของขวัญวันเกิด ลูกชายคนเล็กลุงฮัน แล้ว ลุงฮันแกเอามาปลูกไว้อะตอนแรกมันจะตายแหละไม่ตายแหละ เอก็ดูแลมันนะคะเนี่ย ดูแลคืออันไหนที่มันตายเอก็ตัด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  มันก็ขึ้นมาใหม่ โอ้ยต้นนี้ประมาณ30 กว่าปีได้แล้วมั้งเนี่ยกอเนี่ย ของแต่รุ่นปู่ แต่รุ่นพ่อ ตรงนั้นน่ะ อันนี้พามาดูดอกไม้ ในบ้านนะคะ อันนี้แต่งดอกไม้ให้ลุงฮันกันแล้วขี้เกียจซื้อ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นวิกตอเรียนะคะ เดี๋ยวต้นวิกตอเรียเดี๋ยวเขา ขึ้นมาเขาจะสวยมากเลย ตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูกับสีขาว นะคะเนี่ย ต้นวิกตอเรียมันจะประมาณนี้ค่ะ ต้นเขาจะประมาณเนี้ยเห็นเพื่อนเห็นไหม ออกดอกมาก็จะประมาณนี้ อันนี้ยังเป็นสีชมพูกับสีขาวนะคะเพื่อน เดี๋ยวรอดู เขาขึ้นสวยมากเลย ตอนแรกซื้อมายังไม่ได้ขึ้นขนาดนี้เลย ขึ้นเหมือนดอกไอ้นี่เลยเนาะ ขึ้นเหมือนต้นไอ้นั่นเลย ใบมันนะ ต้นอะไรอะแกงขี้เหล็กอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักของเอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักของเอ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผัก นะ มาดูฝั่งนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นกล้วยแดงนะคะ โอ้อันนี้ต้นกะเพราลืม เมื่อวานผัดลืม นี่ ลืมเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ก่อนจะได้เห็นจะได้ไม่ลืม เดี๋ยวจะเอาน้ำรดมันหน่อย อันนี้ต้นนี้เหมือนกันวิกตอเรียแต่เป็นสีม่วง นะคะแต่เป็นวิกตอเรียเนี่ยเป็นวิกตอเรียสีม่วง สีม่วงประมาณนี้ นะคะ เนี่ย ทำให้เดี๋ยวนี้ก็ มันไม่ได้ไปไหนนะคะ มันแต่งต้นไม้มันเพลินดี เราไม่ต้องไปซื้อดอกไม้ เดี๋ยว10 วันเปลี่ยน10 วันเปลี่ยนเราไม่ซื้อแล้ว เราซื้อถาวรเราจะได้ใช้เงินประหยัด อันนี้กล้วยแดงนะคะ กล้วยแดงของเรา กล้วยแดงเขาฮิตกล้วยด่างกล้วยแดงกัน เราก็มีนะคะ เราก็มีแดงไม่แดงก็ดูเอานะคะ แดงยันต้นอันนี้สั่งทางอินเทอร์เน็ตมาใบมันก็จะ หักๆหน่อยนะคะ เนี่ยสั่งทางอินเทอร์เน็ตมา แดงยันต้นเลย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กล้วยลูกออกมา แดงกันแดงอมชมพูนะคะลูกออกมา แดงอมชมพู นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นมรกตเอามาเปลี่ยนกระถางแล้วพอเปลี่ยนกระถางปุ๊บไว้ข้างนอกนะ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นมังกรนะคะ อันนี้เป็นลิ้นมังกร ก็ดูสิเขางอกแล้ว พอเปลี่ยนปุ๊บเขาก็งอกเลย อันนี้จะเป็นไอ้ใบโหระพา ซื้อมาไว้ทำแกงกิน นี่ก็ใบโหระพา อันนี้ต้นเดลี่นะ ต้นเดลี่ อันนี้ก็ต้นปาล์ม อันนี้ก็ กล้วยหอม นะคะตระกูลของอเมริกาทั้งนั้นเลย นะคะ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน เดี๋ยวพาไปดูข้างบน นี่กล้วยบอกแล้วกล้วยนี้แดงยันต้นเลย นะคะกำลังฮิตๆกันอยู่ เราก็ติดเทรนนิดนึงนะคะ เนี่ยแดงยันต้นเลยกล้วยเนี่ย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอตัวด่างของเราอ่ะเขาชื่อตัวอะไรวะ พลูด่าง ไม่ใช่พลูด่างมอนสเตร่าด่างของเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่พามาดู ต้นกวักมรกต <laughs> เราเรียกชื่อผิดป่าวะ ยะ ต้นกวักมรกตไหม <laughs> ลืมจำชื่อไม่ได้ <laughs> แล้วก็เขาบอกว่าถ้ามี19ใบกับ21ใบอ่ะ เขาจะกวักโชคลาภนำสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย กระถางเนี้ย เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดนะคะ รวมทั้งหมดเลยนะคะเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ราวๆประมาณ เกือบ 5,000 บาทนะคะรวมทั้งกระถางรวมทั้งอะไรแล้ว นะคะ รวมทั้งกระถางรวมทั้งอะไรแล้ว มัน 5,000 กว่านะ รวมทั้งกระถางรวมอะไรแล้ว 5,000 กว่านะคะ เพราะว่าแค่ต้นไม้ต้นเดียวมันก็ ล่อไปประมาณ70กว่ายูโรแล้วอะนะ เราก็ไป <laughs> สรรหามานะคะ สรรหามา เดี๋ยวมานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 18 19 20 21 22อันนี้ตีขึ้นมา22แล้ว นับผิดหรือเปล่าวะเดี๋ยวนับใหม่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 21ค่ะ ไม่ใช่22 นะคะ กระถางนี้ก็จะเป็น21เนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น21หมดเลยถ้าใบข้างล่างจะมี19ใบ18ใบ นะคะ คือจะกอจะแพงอยู่ที่กอใหญ่กอเล็กนะที่นี่ นะคะเดี๋ยวไปดูของแพงที่สุดเลยมาค่ะ มาดูต้นมอนสเตอร่าด่างของเรา แล้วจะบอกไว้เลยนะคะว่าที่เนเธอร์แลนด์เนี่ยคุณไม่สามารถไปหามอนสเตอร่าตามร้านทั่วไปได้นะที่คุณเห็นคุณ สามารถไปซื้อมอนสเตอร่าที่แบบไม่ด่างได้ตามร้านค้าทั่วไปแต่ด่างอย่างเงี้ยคุณต้องเข้าร้านพิเศษเท่านั้นนะคะหรือคุณจะสั่งทางอินเทอร์เน็ตแต่ได้ไม่ตรงปกนะคะสั่งทางอินเทอร์เน็ตได้แต่ได้ไม่ตรงปกนะแต่ว่าคุณไม่สามารถมันจะไม่มีขายตามร้านคือตามร้านอย่างที่แถวบ้านเนี่ยมันจะเป็น Tuincentrum ใช่ไหมมันไม่มีขายนะคะเอวิ่งไปหลายที่แล้วเฟเคิลเอก็วิ่งไปดูนะคะทิวเบิร์กเอก็วิ่งไปดูแล้วแวกดัมโบสเอก็วิ่งไปดูไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอมั่นใจได้เลยว่าไม่มีขายในร้านธรรมดาทั่วไป นะคะเขาจะมีขายในร้านพิเศษร้านเฉพาะแล้วร้านเพาะไอ้นี้โดยเฉพาะนะคะเนี่ยเอไปซื้อร้านเฉพาะเจาะจงมาเลยนะคะเอ search ดูในเน็ตว่าร้านตรงไหนเขาขายเอก็วิ่งไปแล้วเขาจะเพาะแต่พวกเนี่ยมอนสเตอร่าด่างขายนะ อย่างอื่นเขาคือเขาจะเพาะแต่พวกด่างๆเนี่ยแหละขาย นะคะ เนี่ยค่ะมันเป็น half half มันเป็น half half ครึ่งใบนะ ลองที่ เมืองไทยขายแพงมากเลย นะคะที่เมืองนอกโหก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะไม่ใช่ไม่เอาเรื่องนะ นี่คือความสุขนะคะเพื่อนๆนะนี่คือความสุขที่นี่นะจะบอกไว้เลยนะ ที่นี่นะให้ดูอ่ะที่นี่เขาก็จะขายเป็นใบเหมือนกันนะคะถ้า3ใบเนี่ยเขาจะขายกี่ร้อยยูโรก็ขายถ้า3ใบเขาก็จะขายอยู่ประมาณ179ยูโรถ้า6ใบเขาก็จะเพิ่มราคาขึ้นมา8ใบ9ใบเขาก็จะเริ่มเพิ่มราคาขึ้นมานะคะมันอยู่ที่ว่าใบใหญ่ใบเล็กต้นสวยต้นไม่สวยอยู่ความสูงความต่ำเนี่ยมันดูที่ว่า3ใบเนี่ยความต่ำเท่านี้3ใบความต่ำความสูงเท่านี้เขาจะขายราคาหนึ่งนะถ้า3ใบความต่ำเท่านี้เขาจะขายราคาหนึ่ง3ใบความสูงเท่านี้จะขายราคาหนึ่งนะคะก็จะขายอยู่ที่เขาจะขายเป็นใบแล้วเขาจะขายความสูงความต่ำเขาจะประเมินตรงนั้นนะคะเพื่อนๆคาดเดาไม่ได้หรอกพวกเนี้ยพวกที่เขารักต้นไม้พวกที่เขาเพาะต้นไม้ขายอ่ะเขาจะรู้นะคะ ของเอ ก็นะคะแพง ใช้ได้เลย นะคะแพงจนไม่ต้องให้ผัวรู้นะคะก็หกผัวไปว่าไม่เท่าไหร่แต่ตัวเองอ่ะแอบ ถอนเงินสดนะคะถอนเงินสดผัวมาจ่าย นะคะ แอบถอนเงินสดผัวมาจ่าย ก็เลย <laughs> ผัว <laughs> นะคะเห็นเขาเล่นก็เราก็เล่นตามเขาเนี่ยเดี๋ยวหันให้ดูอีกด้านเนี่ยใบก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ย นะคะอันนี้จะเป็น half half นะคะ half half เนี่ย เนี่ยใบนี้ออกมาละ เนี่ยบอกว่าเลยลายยันต้นเดี๋ยวให้ดูนะ เขาดูที่นี่ตรงนี้แหละค่ะเนี่ย ลายถ้ากล้วยมันจะด่างหรือถ้ามอนสเตอร่ามันด่างเขาดูที่ ยันต้นเลยมันจะลายยันต้นของมันนะคะยันต้นเนี่ยยันกิ่งเนี่ยเห็นไหม ยันต้นยันกิ่งอ่ะมันจะด่างของมันเลย นะคะเนี่ยกิ่งเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเอาดูชัดๆเนี่ยเหมือนงูเขียวไหม เนี่ย มันจะลายยันกิ่งมันจะลายยันต้นเลย นะคะเพื่อนๆนี่คือความด่างของ เจ้ามอนสเตอร่า นี่ของเนเธอร์แลนด์แท้เลยนี่ของนอกแท้เลยนะคะ นี่ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมกัน นะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ <laughs> คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย